สบายดีพี่น้อง สบายดีตอน สายๆพี่น้อง ดินเริ่มแห้งแล้ว สูบน้ำพี่น้องเอ้ยยังทันได้บ่ต่อซ้ำ สูบน้ำมาตกกะสองต่อบ่มันไกล เพิ่นก็เลยเฮ็ดเอาสองต่อ แดดฮ้อนฮ้อน ย่างกันจนเซเลยเมาแดด หนูน้อยก็อยากลงมานำมันแดด ล้นแล้ว
เลี้ยวหาอยู่ข้อชีวิต
นั่งรถขี่
หาจับต่อ แล้วนี่แห้งต่อ
มันเป็นหยังก็ มันเตียง อยู่หมองได้มันเตียง
นี่นะ มันค้อนเครื่องลงนะสบายดีพี่น้อง
เฮ็ดอะไรบ้านี่
เจ้าก็จับไว้ในฐานค้อนเครื่องลงแห้งโคตรเลย มันสะบัดมันตาย
สบายหมองนี้
ครับ จับไว้นี่นะ มันจะไปเหยียบมันไหน มันรุดลง
อะไร
ค้อนเครื่องแล้วก็
มันจิบเตะเขาวะเนี่ย
โว้ย
<laughs> เล่นน้ำเลยพี่น้อง เต็มไห่แล้ว ต่อแรกอันนี้นะ มันก็เต็มไห่ จะหน่อยพี่น้องสิว่าเอ้าฝนตกบ่ไห่เดียว ตกฝนตกไห่เดียว ปิงบ่มีบ่เนาะมาให้เฮาจุ่มคาไว้อะ คันหนูน้อยมาเนี่ยโอ้ยสมอสิลงมาเล่นแล้วสนะแนวนี้นะ แต่ว่าลม ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง ว่าน้ำบกแห้งบ่ในน้องน่ะ หอยเฮาตายเบิดแล้วเนาะน้ำเบิด อืมบกลงหลายเติบแล้วบ่ จะเป็นก้าน อืม บกก้านบักหลายหนึ่ง เป็นแขนผู้บ่จัก ใครแต่ว่ามีน้ำน้องให้สูบเอากะเนาะ การน้ำบกนั่นแหละพี่น้อง น้องมินแบกค้อนลงให้หอยสดว่าซั่น ลงให้หอยจับ
ไปพี่น้องง่ายทับอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
ตอนที่สอง
อืม
ง่ายถับไปตอนที่สอง
ได้ได้ครับ เออ เอาสบายดีพี่น้องสบายดี
ง่ายบอลไหมพี่น้องเอ้ย
โอ้เขากลับมาฮอด
น้ำจับเมื่อยเหาะ
ไปนู่นมาหามซอยพี่น้องเอ้ย
เขากลับมาเขากลับมา
โคตรโห เว้ย ใส่นี่ไว้เลยมันเค็ม นี่ รถอย่างมัน
ติดต่อติดต่ออีกก็
เบิดหลายเติบ
ง่ายทับก่อนพี่น้องเอ้ย
ห้ามตัวละลากขึ้นเลยบอกฮือแก้ขุดชนคนละท่อน
บ่ได้ดอกน้ำมันก็แก่อยู่แล้ว
ใช่อย่าง
แก่ไปบ่ได้ดอก
อันนั้นชุบท่านทมบ่ท่อนะ
ยังยัง
ไปดอกเอาลงเลยเนาะ
อืม อืมเย็นเลย สูบขึ้นใส่ตะกร้าพี่น้องกันนี่ ย่างขึ้นย่างลง เท่าไรรอบละย่าง
ไปแก้ออกเป็นตอนเป็นตอนพี่น้องเอ้ย แก้ออกเป็นตอนเป็นตอนพอมีสามตอน แต่สิได้ดึง ได้อย่าง ต่อ
เต็มไห่พอดีพี่น้องเอ้ย พอแม่นลวดไฟผ้านะพี่น้องเสือกอันเนี้ย เสือกผูกทงยางใส่เนาะ กะยาดอน สิตกทางลุ่มพี่น้อง ทางเทิงนี่ซองตาทะนำพลเอา ตกวางลุ่มนี่แหละ เพิ่น เพิ่นเอาเสือกเหนี่ยงหลัดง่วงแล้วก็ผูกทงยางใส่ ช่วงนี้มันมันมาใกล้แล้วค่ะว่ะพูดแหละบัดกะหอมพูดแหละมันสิมาใกล้ กั้งจ้องบ่อยู่พี่น้องเพราะว่ามันลมอยากเอาจ้องมากั้งให้จัก ปลาลุงกับปลาลุงมินคนขึ้นมาเลย
ต่อที่สองพี่น้องเอ้ย ต่อเดียวบ่ถึงเพราะว่า เพราะว่าอยู่ไกลแน่จักหน่อย <laughs> ฮัลโหล test test พี่น้อง คันเฮาสิ เอาต่อเดียวโลดนี่มันสิประมาณอยู่สองร้อยเมตร สองร้อยเมตรนี่ก็โอ้ไกลเติบเลยหกหกท่อนผมจากอันนี้เนาะ อันนี้สามท่อนได้อยู่ร้อยเมตร เดี๋ยวเอามา จะดีขึ้นไปตะกร้าอีก อันนะพี่น้อง หมุนสักก่อนสักก่อนพี่น้องเอ้ยฮัลโหล มีใครอยู่ข้างในไหม
แค่แต่ว่ามันตั้งบ่เปื้อนเนาะ
อืมอันนี้
มันดินแห้งดินไง
แล้วละ ง่ายง่ายพี่น้องเอ้ย
เป็นขุดหมูอยู่ขุดมัน
เอามา
ผงอยู่แจ ยัง
เอาขุดลงน้ำในเลยนะ ปั๊มน้ำขึ้นก่อน
จะซื้อโคนเท่าไรก็เจ้าบ่ไปซื้อเอง
คนละเก้าร้อยก็ได้ฮะ
คนละเก้าร้อย
เออ เจ้าว่าเท่าไหร่
<laughs>
คนละเก้าร้อยได้เลย
อืม
ไม่ของหยอกเด้อ
คนละเก้าร้อยบาท เบิ้ง
คนละเก้าร้อยนะ
สิไปเบิ้ง นี่พี่น้องเก้าร้อยบาท บดโคนนี่แหละเก้าร้อยบาทนะ สามสิบกว่าเมตรสะก็ มันเป็นผาบ่เป็นอันยาง ไปเอาจอกมากั้งให้พี่น้อง
รถมันจะบอกเขาเมื่อตอนนี้แล้ว
อืมเอาลงต่ำๆ
ตั้งโฮมให้จัก ให้จักฮ้อนพี่น้อง
มันตกข้างหน้าบ่หรือว่าลงในนี่
ไป เดี๋ยวจังหวะมันเป็นยังไงอยู่ เอา
มัดเทิงพุ่น เกี่ยวขึ้นวางเทิงนั่นเด้มองในยังเล็กเล็กมันน่ะ เออ
เอาคือเตียงเหมือนที่คือนะ เรื่องละ
อืม
เอามาอีกแล้ว โอ้โหผมเลิกไงเนี่ย เดี๋ยวแปลงเลยครับ
สองต่อพี่น้อง วางมือไปหลานนะเด้อ ยัง บ่ได้ โอ้ยห่อน รอบบ่ายหมดเลยพี่น้องเอ้ย สิได้ตกได้ว่านนะ เอาสองตาซะก่อน สองตาน่ะถ้าพ้นนำพ้น นี่แหละเอาสองตายาวนี่ นี่แหละพี่น้องสิเอาซองตานี่แหละนี่ ซองตายาว บ่ใหญ่ปานใดให้กะ อำลาพระจากเลยพี่น้องอยู่ดีไม่แห้งมาสู่ทุกคน พบกันตอนต่อไปพี่น้องสบายดี